<laughs> เสร็จเหิมมาแล้วพี่น้อง โอ้ ยุงหลายแฮงพี่น้อง <laughs> โอ้ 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 ยุงเจาะ ยุงเจาะ ไม้ร่วมยางพี่น้อง เฮ้ย ปลูกกันยางไว้พร้อมแล้วก็ อันปลูกไม้ไปนำเด้อพี่น้องนี่ เบิ่งเอาเด้อ เบิ่งเอาเด้อเนี่ย โอ้ คือสิเข้าท่าอยู่พี่น้อง เบิ่งแล้ว ลักษณะ เบิ่ง ถ่ายพี่น้องเบิ่ง ตัวนี้สิ 2 ปีแล้วพี่น้อง แต่ว่ามันบ่ทัน บ่ใหญ่ดี ใหญ่บ่ดีปานใดครับ บ่ตอบโจทย์เท่าที่ควร แต่ว่ามันก็ใหญ่ครับนี่ อยู่ในป่ายางเนาะนี่ เพราะว่าแสงมันนั่น มันทึบนะครับ เทิงๆ มันทึบเนาะ แต่ว่ามันก็ถือว่าใหญ่ไปเรื่อยอยู่พี่น้อง คันเปรียบเทียบกับอันปลูกกันกลางแจ้ง กลางแจ้งใหญ่กว่าครับ กลางแจ้งนี่ใหญ่กว่าสองเท่า สามเท่าเลยครับ กลางแจ้งสิได้ส่ำเกือบ โอ้ กำเกือบบ่หุ้มแล้วครับ รุ่นเดียวกันเนี่ย แต่ว่ากะ มันก็ใหญ่อยู่ครับพี่น้องนี่ กะดีกว่านะครับ ดีกว่าปลูกยางซื่อๆ เด้พี่น้องนี่ อันนี้เฮาก็ปลูกสองแถวนะพี่น้องนี่ ปลูกสองแถว อันนี้เป็นแถวไม้พยุงนะครับนี่ ไม้พยุง อันนี้ 10 เดือนแล้วพี่น้องนี่ 10 เดือนแล้ว ปลูกปีกายนี่ แต่ว่าบ่ทันครบปีนะครับนี่ เดือนพุ้นล่ะ เดือนอันใดอะ มิถุนาพุ้น เอ้ย เดือนพฤษภา มิถุนา แม่นแม่น ปลายมิถุนาพุ้นพี่น้อง ยังสิครบปี นี่ครับ อันนี้แซมได้เด้อพี่น้องนี่ เบิ่ง ต้นอีหลอกพี่น้อง อีหลอกก็ใหญ่ได้ยังวะพี่น้อง ป่าทึบๆ นี่แม่งวะ นี่ สิได้หามาแซมเบิ่งอีกนี่ ต้นนี้ก็ใหญ่ดีพี่น้อง อีหลอกเด้อพี่น้องนี่ แซ่บเด้อนี่ เอาไปแกงนะครับนี่ อยู่บางภาคอื่นอาจจะบ่มีนะครับนี่ นี่ อีหลอกพี่น้อง มันแซมได้นะ มันใหญ่ดีอยู่ อยู่ในป่ายางนี่นี่พี่น้อง นี่แซมระหว่างต้นยางนาเนาะ 2 เมตรนี่ นี่แซมได้พี่น้อง ไปเบิ่งว่าต้นใดใหญ่ดีเนาะ ถ้าพี่น้องอยากปลูกนำนะ สิแนะนำเห็นชัดๆ เลยนี่นะ ว่ามันใหญ่ตัวใด อันนี้ยางนา กะใหญ่บ่ดีปานใด แต่ว่าก็ใหญ่ พยุง ตอนเดียวครบปีนะครับ นี่ แต่ว่าอยู่ทางนอกนี่ โอ้ ใหญ่เลยพี่น้องนี่ ใหญ่เร็วเด้ แต่ว่าก็ไคกว่า ดีกว่าอันปลูกแต่ยางซื่อๆ ไหม เข้าท่าอยู่เด้เนาะนี่ เบิ่งติล่ะพี่น้อง ก็เมตรได้เมตรกว่าคือกันเด้อ นี่ ไม้เมตรเด้นี่พี่น้อง โอ้ ได้เมตร 50 60 อยู่เด้อพี่น้อง <laughs> เอ้า แต่เข้าท่าของเพิ่น แต่ว่านี่เพิ่นนี่ใหญ่ดีแฮง เนี่ย แนะนำเลยพี่น้องนี่ มะฮอกกานี เอ้ย นี่เห็นบ่นี่ ปลูกบ่ทันพอปีเด้พี่น้องนี่ เบิ่งเด้อ สิได้จักเมตรเลย ไม้ 10 เดือนเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่ 1 เมตร โอ้ 2 เมตรกว่าแม่พี่น้องแม่ 2 เมตร 5 เซนพุ้นเด้นี่ อู้ บ่น่าเชื่อเด้นี่ นี่มะฮอกกานี ใหญ่ดีเด้พี่น้องนี่ โอ้ บ่อยากตัดมันดอกเว้ยนี่ <laughs> ให้มันลิเอมัน นี่สักทองพี่น้องเนี่ย สักทอง แต่ว่าสักทองนี่ก็บ่ทันตอบโจทย์ปานใด มันมักแสงแดดเนี่ยพี่น้องนี่ สักทองเบิ่งทรง เบิ่งลักษณะแล้วนะนี่ นี่ 10 เดือนพี่น้อง 10 เดือนส่ำกัน ปลูกพร้อมกัน ก็ได้ประมาณเมตร 50 พี่น้อง นี่ นี่มะฮอกกานี นี่ ต้นที่มันถืกแสงคักๆ พี่น้องนี่ ถืกแสง ถือว่าแสงหลายกว่าหมู่นี่ แสงหลายกว่าหมู่ได้เท่าใดนี่ ได้ 2 เมตร โอ้ ได้เมตร 80 อยู่ ได้เมตร 80 อยู่ครับนี่ นี่พี่น้องนี่ ต้นสักเด้อพี่น้อง คันมันแตกแนวนี้นะครับ นี่ อย่าเสียดายครับ นี่ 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 มันแตกแนวนี้ เฮาสิเอาต้นใหม่เนาะ มันบ่ซื่อแหม มันบ่ซื่อ สิตัดให้มันแตกใหม่พี่น้อง นี่ ตัดพี้เลยพี้ ตัดโคนพี้เลยพี่น้อง มันสิแตกใหม่อย่างเร็วเลยพี่น้องนี่ อย่างเร็วเลยครับนี่ มันบ่งามครับนี่ มันต่อขึ้นไปก็บ่งามนะครับ เป็นไม้ที่บ่งามนะ นี่มันหักจังซี่นะครับ บ่งาม เดี๋ยวมันเป็นส่วนเดียวไปเลยนี่ จวดขึ้นไปเลยพี่น้อง นี่ มาเบิ่งต่อ มาเบิ่งต่อ เอ้ย นี่ มันสิบ่ค่อยใหญ่พี่น้อง ไม้สักนะ คันปลูกในป่ายางอะ เนี่ย เนี่ย สู้มะฮอกกานีบ่ได้เด้พี่น้อง ในสภาพอันเดียวกันเนี่ย นี่ก็ไม้แดง พี่น้อง นี่ไม้แดง ไม้แดง ต้นแดง ต้นแดงก็บ่ใหญ่ปานใด อยู่ประมาณ 70 เซนพี่น้อง เหี้ย แต่ว่ามะฮอกเนี่ยปลูกสถานการณ์เดียวกันพี่น้อง ได้เป็นเมตร เมตรกว่า โอ้ มะฮอก มะฮอกจึงตอบโจทย์กว่าพี่น้อง ไปพาไปเบิ่งยาวๆ เลาะเบิ่งไม้ป่าพี่น้อง เบิ่ง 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 เบิ่งไปนำกัน ยางนา ก็โอเคอยู่เด้ล่ะพี่น้องเนาะ นี่ แถวนี้มัน 6 เมตรเนาะพี่น้องเนาะ ระหว่างต้นยางนี่ ปลูกได้สองแถวเลยพี่น้องนี่ <laughs> ปลูกสองแถวเลย มันก็จะชิดต้นยางเนี่ยเนาะ แต่ว่าสิเกษตรเอื้อว่าสิให้รถแล่นนะ หม่องกลางมันนี่ ว่าสิจ่งไว้กว้างๆ เนี่ยนี่ ให้รถแล่นส้มมันเถาะ <laughs> คันปลูกกลางเลยปุ๊บ มันสิบ่ได้สองแถวพี่น้อง มันสิได้แถวเดียวนะ ความคิด <laughs> เกษตรเอื้อ คันปลูกจังซี่ จังซี่ มันก็ได้สองแถวนะพี่น้อง มันได้ไม้เพิ่มขึ้นเนาะ มันก็บ่งำนำแน่ เพราะว่ามันอยู่เลาะต้นยางแล้วนะ ให้มันอยู่ใกล้ต้นยางโลด มันก็บ่ได้มีผลหยังดอกครับ เบิ่งลักษณะแล้ว แต่ว่าเฮาได้สองแถวพี่น้อง โอ้ เข้าท่าแฮง มา มา มาชม มาชม โอ้ แต่ว่าเครือไม้หลายเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยพยุงพี่น้อง ก็สิได้ลักษณะนี้แหละ มันสิบ่ หรือว่ามันสิจะไปแซงกันอยู่ตอนใดก็บ่ฮู้ แต่ว่าตอนปลูกใหม่ๆ นี่มันบ่ค่อยใหญ่ บ่ตอบโจทย์ปานใดพี่น้อง ยางนา โอ้ย มักเด้ ยางนา มักกว่าเด้ จักหน่อยกินเห็ดละโงกพี่น้อง เอาเห็ดละโงกมาปลูกเนาะ เอ้ย ยางนา ถือว่าโตครับ ถือว่าโต แต่ไม่ถึงที่สุดครับ นี่ พาไปเบิ่งมะฮอกกานีก่อน พาพี่น้องไปเบิ่งมะฮอกกานีก่อน เนี่ยพี่น้อง <laughs> เอ้ย สิได้แต่งมันก่อนนี่ <laughs> เห็นแต่ยอดนี่ละ <laughs> อยากให้มันสูงเด้พี่น้อง นี่ เอ้ย แต่ว่ามันสิไปแซงกันอยู่ตอนใดก็บ่ฮู้เนาะ ติดตามไว้เลยพี่น้อง คันผู้ใดบ่ทันตัดสินใจบ่ทันได้นะ สิปลูกอีหยังนะในป่ายาง <laughs> ไม้อีหยังแน่นะ แต่ว่าหลักๆ ให้เน้นตัวนี้นำเด้อพี่น้องเด้อ นี่ยางนานั่นผ่านแล้วพี่น้อง นี่ยางนานี่ผ่านอยู่นี่ ถือว่าผ่านพี่น้อง พยุงนี่ยังลูกผีลูกคน สิสรุปให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ จากผ่านไปปีกว่าๆ นี่พี่น้อง แต่ว่าพยุงอันพวกนี้มันบ่ทันพอปีละ แต่ว่าต้นยางนามันเป็นได้สิได้ 2 ปีแล้ว นี่พี่น้อง หนึ่งเลย มะฮอกกานีพี่น้อง มะฮอกกานี ตัวที่สองก็คือตะเคียนทองพี่น้อง ตะเคียนทองก็ใหญ่ดีเด้ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งตะเคียนทองก่อน แต่พยุงนี่ต้องเบิ่งไปอีกปีหน้าพี่น้อง ปีหน้าเด้อ เกษตรเอิบสิให้คำตอบ แต่ว่าปีแรกนี่บ่ผ่านปานใด โตบ่ผ่านปานใด ไม้แดงก็ทรงถอดยอดดีอยู่ สิพามาเบิ่งกัน นี่เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ มะฮอกกานีแหม ใหญ่แบบบ่เกรงใจชาวบ้านเลยเด้พี่น้อง นี่ บ่ทันพอปีเด้นี่ ปลูกในป่ายาง แสดงว่าเพิ่นนี่สู้กับยางได้นะครับนี่ สู้กับยางได้ ยางนาครับ ต้นใหญ่ก็ใหญ่เด้พี่น้องเนาะ ต้นน้อยก็ยังน้อยอยู่ นี่ ต้นใหญ่มันพี่น้อง คือเอ็ดเลียดเด้อ ขาเพิ่นไม้ก็งามเด้พี่น้องนี่ อู้ เป็นไม้ที่น่าสนใจนะ มันงามพี่น้อง มันงาม มันเป่าเพื่อ ได้อยู่ประมาณ 8 เมตรได้อยู่นี่ หม่องคดนี่ ต่อไปอีกก็ได้อีก 4 เมตรพี่น้อง เป็น 12 เมตรแล้วพี่น้องนี่ เห็นบ่ ได้สองส่วนเลยพี่ อู้ย ยาวคัก มาเบิ่งตะเคียนทองพี่น้อง อันปลูกไว้สองต้น เอามาลองเบิ่ง สองต้น ใหญ่ดีอยู่พี่น้อง ใหญ่ดีอยู่ ใหญ่ดีอยู่เด้อ ตะเคียนทอง ตะเคียนทอง นี่ นี่ ตัวแนะนำพี่น้อง ตัวแนะนำตัวหนึ่ง ตอนแรกนี่จะใหญ่บ่สู้ยางนาพี่น้องนี่ นี่ปลูกรุ่นเดียวกันเนี่ย ใหญ่บ่สู้ยางนา บาดนี้มันแซงแล้วพี่น้องนี่ เบิ่งดีล่ะครับ ทั้งความสูงทั้งความใหญ่เนี่ย นี่ โอ้ ตะเคียนทองพี่น้อง นี่ผมสิหามาปลูกอีกปีนี้ เพราะว่ามันจะเริ่มเติบโตดีไหมนี่ ในป่ายางเนาะ ในสภาพป่ายางเนาะ แต่ว่าอยู่ในกลางแจ้งนะครับ ปลูกหยังก็ได้ครับพี่น้อง ไม้ป่าเนี่ยปลูกได้เลย ปลูกได้หมดเลย ใหญ่หมด เพราะว่าแสงมันได้รับเต็มที่นะครับ แต่ว่ากรณีนี่คือเฮาปลูกในป่ายางเนาะ เฮาสิเอาไม้ชนิดใดนะครับ ที่ไปปลูกแล้วมันใหญ่ในป่ายาง แล้วมันตอบโจทย์นะครับเนาะ ดีกว่าปลูกยางซื่อๆพี่น้องนี่ แซมไม้ป่าลงไปนำ เฮาสิได้ไม้ป่านำนี่ นี่ บุ้ย ใหญ่อาดลาดนี่ ตัวนี้ก็เป็นมะค่าโมง นี่ นี่ เอามาแซมเบิ่งต้นหนึ่งพี่น้อง ก็ถือว่าไปโอเคอยู่เด้พี่น้องเนาะนี่ สรุปแล้วที่ไม้ที่เกษตรเอิบปลูกอยู่นี่ ที่เห็นอยู่นี่ก็มีแนะนำเนาะพี่น้องเนาะ มะฮอกกานี ตัวแรกเลยพี่น้อง ตัวที่สองก็คือตัวนี้ พี่น้อง อันอิหยังล่ะ ลืมชื่อแล้วว่าหั่น ตะเคียนทอง <laughs> เฮ้ย มันหลายชนิดหลาย ยางนาตัวที่สามพี่น้อง อันนี้ก็ปลูกไว้เด้อพี่น้องเด้อ สังอื่นสิบ่มีเด้อเนี่ย เนี่ย เพิ่นจะว่าอีหยังน่ะ ต้นสำรองพี่น้อง หมากจองพี่น้องเนี่ย ต้นงามงามพี่น้อง ใบมันงามนะเนี่ย นี่ ปลูกได้พี่น้อง เพิ่นสิไม่เป็นมือพืชสมุนไพรดอกครับเพิ่นนี่ นี่ บักจองครับ สูงยาวอาดลาด เทวดาให้ฝนมาแล้วเนี่ยครับ กำลังโปรยปรายลงมา ซุ่มเย็นครับปีนี้ โอเค มีสอนเนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง ให้พี่น้องตัดสินใจเบิ่ง มีป่ายางแล้วเฮาสิปลูกไม้หยังนะครับพี่น้อง เกษตรเอิบก็สิแนะนำไปแล้ว ว่าต้นใดมันใหญ่ดีในป่ายางนะครับ มันตอบโจทย์เฮาในป่ายางเนาะ ที่บ่แนะนำก็คือสักทองเนี่ยบ่ค่อยใหญ่พี่น้อง คันบ่แดดอีหลีเนี่ยบ่ใหญ่ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ แล้วมาติดตามกันเบิ่งว่ามันสิแซงกันตอนใด <laughs> มันบ่แน่นอนครับ บางเทื่อมันนั่นแซงกันบาดมันใหญ่ก็ได้ครับเนาะ <laughs> มันสิใหญ่ปีใด โอเค แม่ใหญ่สอน ไปก่อน ฝนรินพอดี